สวัสดีเพื่อนทุกคนถ้าตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมเหมือนเดิมนะ หลังจากที่กูไปซัดบอสมา บอสก็ตายแล้วกูไม่มีเงินซ่อมอีกอ่ะอาจจะสงสัยว่า ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกไอ้แดงๆเนี่ยนะไม่เห็นหรอก อ้าวไม่เห็นนะเห็นอ่าดูก็ได้แนวได้สกิลสกีเลย ผมเป็นหาอะไรกับไม่รู้ได้แต่สีทองกับสีแดงเนี่ย แล้วก็ได้นี่ด้วย ใช่ ไอ้ตัวที่ผมใช้ก็คือตัวเชียนี่ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ อีกตัวหนึ่งไม่มีแล้วหมดที่อย่างใช้ตัวนี้กว่าจะได้เพิ่มเงิน คลิปนี้จะมีคำว่าไม่เจ็บด้วยนะ แต่จะตามมาด้วยเหตุผลบางอย่าง ไปไปเริ่มกันเลยมาเอาด่านอะไรดีเอ๋ยเกิดผู้จะเล่นถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นด่านไหนก็ฝากคอมเมนต์มาให้ด้วยนะ บีสองผมจะมาเล่น มา ไปเล่น ออยพี่บอย ฉันคือเกเดอร์ไอ ไม่เจ็บ อย่างเงี้ยว้าเสีย ลุก ค่ะ บุกเลยบุกเลยไม่มีอะไรมึงพักหรอกบุกเลยบุกเลยมาสิวะกูบุกมาบุก บุก ไม่โดน นั่นเต็มๆก็มาเลย ไม่เจ็บยังไงก็ไม่เจ็บ ไม่ อ้าวไม่เจ็บไม่โดนยังไงก็ไม่โดนโดนไฟสวกไปซะมึงอะปิ้ว นี่แบบโดนแทนตู้เลย ไม่โดนมึงจะปาไปทำไมตั้งแต่ที่มึงก็รู้ว่า มึงยิงไม่แม่นมึงก็รู้มึงจะยิงทำไมเออ เนี่ยไม่แม่นเหี้ย โอ้ยบักผากมึงเอ้ยบักปึกกูสิตอดกระดอมมึง มาสิว่าไอ้สัตว์ โอ้ยอ้าวไม่ ไม่โดนยังไงก็ไม่โดนไม่โดนยังไงก็ไม่โดนเชี่ยเชี่ยเชี่ย ไม่โดนยังไงก็ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ยังไงก็ไม่โดนไม่โดนยังไงก็ไม่โดน ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน ไม่โดนยังไงก็ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ยิงก็ <laughs> กูต้องล้อมันกูต้องเลิกล้อมันแล้วว่ายิงไม่โดนเนี่ย กูยิงภาคเอ้ย ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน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 ยิงกูนี่มายิงกูนี่ ไอ้แม่มดออกไปอยู่กูโดนยิงหรอกไอ้สัตว์ วู้ วู้ อ้ายเป็นเกย์อ้ายเป็นเกย์อ้ายพอรู้นะ ตุ้ม ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน ออกไปก่อนกูเลย ไม่โดนยังไงก็ไม่โดนไม่โดนกูหรอกไม่โดน ไม่โดนยังไงก็ไม่โดนไม่โดนยังไงก็ไม่โดน ไม่โดนยังไงก็ไม่ โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูหรอกไอ้สัตว์ ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน เอาไม้โดนไปกินไปมึงเดี๋ยวกูมา มาแล้วจะนายจับถอยทับปิดฉากเองปากไปเหี้ย ออกไปวู้ กูจอกถึงเลยตัวเสียบหลังซะ อ้าว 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 อ้าวไม่มีอีกแล้วใช่ไหมได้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  ไอ้แต่วันนี้โอ้ยโฆษณาบ้านปาก โอ้ยเจอโฆษณาอ่าเจอเป็นบ้าเลยเนี่ย ไม่อยากเจอโฆษณาเอาเอาไปจากหัวกู และแม่งช้าชิบหายด้วยไอ้เหี้ยคือมึงจะให้กูดูเต็มๆใช่ไหม ไม่อยากดูเลยทุกคนปิดตาแล้วกูถูกด้วย ถ้าเกิดใครอยากดูก็ดูไปเลยผมปิดตาไม่อยากดู ไปเร็วๆไปเร็วๆไอ้เหี้ยมึงจะให้กูดูเต็มๆใช่ไหมฮะ เสียเวลานะเฮ้ยตูนมา โอ้ยเสียเวลาไปหนึ่งนาทีแล้วมึง ช้าช้าเร็ว เสียเวลามากเลยกู มันจะให้เราดูให้ได้เออเออ ใช่ จะให้เราดูให้ได้เลย สำหรับผมนี่มันไม่ใช่โฆษณา อืมโอ้ยใครโอ้ใครเอามอนค้างทุบพวกกูวะ หลังจากที่ผมตีหัวป้อคิงแล้วก็ ตีบอสตีอะไรตายหมด ผมก็เลยมาอัปเกรด อัพเร็วเกือบเต็มแล้ว ที่นั่นก็จบเลยครับ ไม่มีอะไรอื่นมาก แต่ก่อนที่จะไปจบผมจะมาดูก่อนว่ามีอะไรกล่องไหมมีอู้กล่องทองซะด้วย นี่ครับที่ผมได้ เปิดเลย สิบบาทนี่พอได้ไปมีเงินอยู่พอดี สามสิบ รวย รวยกูรวย มาไป จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอเจอกัน อี พี สองหน้านะคะ บ๊ายบาย สาม สอง หนึ่ง ศูนย์